เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 27 นะคะ ข้อนี้เนี่ยยาวเบื้อยเลยนะคะ ทุกคนยาวสุดๆ ไปเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันเนาะนะคะ ข้อนี้ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ The two samples of water of equal mass are heated to 60 degrees Celsius. One sample is poured into an insulated container and the other sample is poured into a non-insulated container. The samples are then left for 70 minutes to cool in a room having a temperature of 25 degrees Celsius. The graph above shows the temperature of each sample at 10-minute intervals. Which of the following statements correctly compares the average rates at which the temperature of two samples change? โอ้โห แค่อ่านเนี่ย ลิ้นยังพันกันเลยนะคะ เราข้ามมาดูคำถามก่อนดีกว่าว่าเขาถามอะไรเนาะ เพราะว่าเราขี้โกงเราอยากรู้ เขาบอกว่า which of the following statement นะคะ ก็คือใน choice นะ ที่มันเป็นแบบ statement ยาวๆนะคะ correctly compare compare แปลว่าอะไรคะ compare แปลว่าเปรียบเทียบเนาะ เปรียบเทียบ average rate นะคะ ได้ถูกต้อง เปรียบเทียบ average rate ของ two sample เนี่ยได้ถูกต้อง โอเค มา เรามาดูกัน เขาบอกว่ามี2 sample ใช่ไหมคะ อยู่ที่อุณหภูมิ 60 degree Celsius โอเค 60 degree Celsius แล้วก็ sample แรกเนี่ย อยู่เป็นแบบ insulate นะคะ insulate เนาะ แล้ว sample 2 เนี่ยคือ non insulated โอเค นี่ sample 2 แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็รอ 70 นาทีเนาะ left for 70 minutes ให้มันอากาศให้มันแบบเย็นลงนะคะ ให้มันอยู่ในอุณหภูมิห้องเนาะ มันจะได้เย็นลงเนาะ แล้วก็โดยอุณหภูมิห้องเนี่ยก็คือ 25 องศาเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขานะคะมี sample เนาะ เป็นกราฟโชว์มาว่าทุก 10 minute ทุกช่วงเนี่ย interval คือช่วงช่วงทุกทุกแบบทุก 10 นาทีเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อ่ะ เรามาดูกราฟดีกว่าเนาะที่เขาให้มา อันนี้คือ time อันนี้คือ temperature สังเกตนะคะว่ามันเริ่มต้นที่ 60 องศาด้วยกันเนาะ insulated เนี่ยคือแบบแรก non นี่คือแบบ 2 เนาะ แบบแรกนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบ 2 เป็นวงกลมดำๆจุดๆ อย่างนี้นะคะ สังเกตได้ว่าโอเค ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มพร้อมกันเนาะ เสร็จปุ๊บ แบบแรกเนี่ยก็แบบค่อยๆลง ค่อยๆลงมาอย่างนี้ แบบ 2 นี่ อันนี้ลงเยอะหน่อยเนาะ สังเกตชึบแล้วมันก็ลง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  แบบ 2 นี่อุณหภูมิลงเยอะกว่านะคะ อันนี้เหลือเท่าไหร่เอง ประมาณ 25 เนาะ อันนี้ประมาณ 30 นิดๆอะ30 นิดๆกับ 25 อ่ะ ประมาณ 25 กับ 30 นิดๆ โอเค ประมาณนั้นแหละ อ่ะ เราทำอะไรไม่ได้นะคะ ยกเว้นมาดู ต้องดูเนาะ ต้องค่อยๆดูนะคะ ดู choice แล้วก็มาเทียบนะว่าถูกต้องไหม เขาบอกว่า choice แรกเขาบอกว่า In every 10 minute interval, the magnitude of the rate of change of temperature of the insulated sample โอเค is greater than that of non-insulated sample ยาวๆแบบนี้นะคะ แปลง่ายๆเนี่ยก็คือ rate of change of temperature ก็คือการแบบว่าแบบเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ เปลี่ยนอยู่ที่ rate เท่าไหร่นะคะ เช่น ทุก 10 นาทีลดลง 5 ทุก 10 นาทีลดลง 10 อะไรอย่างนี้เนาะ ของอันที่ insulate เนี่ย greater นะคะ มากกว่าเนาะ แบบ non insulate เนาะ ก็คือ แปลว่าอะไร ก็คือแบบ insulate เนี่ย ในแต่ละช่วงเนี่ยแบบ insulate เนี่ย ลดลงนะคะ มากกว่าแบบ non insulate เนาะ สมมุติอันนี้เนี่ย insulate เนี่ยลดลงทุก 10 นาทีเนี่ยลดลง 10 เลย อันนี้อาจจะลดลงแค่ 9 8 หรือว่าอาจจะแค่ 5 นะคะ อ่ะ มาดูกัน ข้อแรก จะไว้อย่างนี้เนาะ มันค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ต้องดูหลายอย่าง โอเค เขาบอกว่าทุกช่วง 10 นาทีนะคะ rate of change ของ insulated is greater than non-insulate อ่ะ มาดูกัน อันนี้นะคะ ตอนแรก 60 เนาะ แล้วก็แบบ insulate นะคะ ลดมาเนาะ เหลือประมาณ 50 แล้วกันอะ แล้วก็ 45 40 เออ เกือบเกือบ 40 เหมือนกันเนาะ 35 30 นิดๆ30 ประมาณ 31 อะไรอย่างงี้ อ่ะ มาดูกัน อันนี้นะคะ คือลดจาก 60 เหลือ 30 เนาะ อันนี้เนี่ยลดจาก 60 เหลือ 25 เท่านั้นเอง อ่ะ ถ้าคิดง่ายๆ เนี่ย ข้อนี้ได้ไหมคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย มี rate of change มากกว่าอันนี้ บอกว่าสี่เหลี่ยมนี้มี rate of change มากกว่า วงกลม ได้ไหมเอ่ย คิดว่าได้ไหมคะ ไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าจากอันนี้จาก 60 เป็น 30 อันนี้จาก 60 เลย ประมาณ 25 เองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไม่น่าใช่นะคะ ดูแล้วไม่น่าใช่เลยเนาะ เพราะว่าถ้ามันแบบ rate of change มันเยอะกว่าเนี่ย แสดงว่ามันก็ต้องลดมากกว่าเนาะ สมมุติอันนี้ลดแบบ 10 10 10 อันนี้ลด 5 5 5 อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องลดไป 30 อันนี้ลดไปแค่ 15 เนาะ แสดงว่าอันนี้ต้องลดเยอะกว่า แต่ความจริงแล้วเนี่ย แบบ non insulated เนี่ยลดเยอะกว่านะคะ แสดงว่าก็ไม่ได้เนาะ มาดู B boy นะคะ In every 10-minute interval, the magnitude rate of change of temperature of non-insulated sample is greater than that of insulated sample. โอเค เขาบอกว่า in every 10 minute interval ก็คือทุก 10 นาทีเนี่ย อ่ะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย แต่ว่าเขาสลับเนาะให้ non insulate มากกว่านะคะ แบบ insulate ซึ่งก็น่าจะใช่เนาะ เพราะว่ามันตรงข้ามกับข้อนี้เนาะ มีความเป็นไปได้สูงมากมากมากเวอร์แต่ว่าเรามาดูกันเขาบอกว่า in every 10 minute interval เนาะเราก็ต้องมาดูให้ละเอียดนิดนึงเนาะว่าใช่ไหมแน่นอนว่าเรารู้ว่าจากต้นมาปลายเนี่ยลดเยอะกว่าแน่ๆ แต่ว่าเขาบอกว่า in every 10 minute interval แสดงว่าในแต่ละช่วงเนี่ยก็ต้องลดเยอะกว่าเช่นกันเนาะอ่ะ มาดูนะคะ ของอันแรกเนาะ insulate เนาะแบบ insulate อันแรกนะคะ 60 เนี่ยลดเหลือประมาณ 50 เนาะ แต่อันเนี้ย60 ลดเหลือประมาณ 40 แสดงว่าโอเค ถูกต้องแหละ อันกลมลดเยอะกว่าเนาะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เสร็จช่วงแรกแล้วมาช่วงที่ 2 นะคะ จากประมาณ 50 เหลือ 45 อันนี้ก็ประมาณ 40 เนาะ เหลือ 35 ก็เหมือนจะพอกันเนาะ อ่ะ น่าจะพอกันดูแหละ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ช่วง 20ถึง30 บ้างเนาะ ช่วงนี้นะ ช่วงสองอันนี้ โอเค จากประมาณ 45 เนาะ เหลือ 40 อันนี้ก็ 30 กว่าๆเหลือ 30 อ้าว ก็พอกันเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะคะ 30 ไป 40 อันนี้จาก อันนี้ก็ดูแล้วเนี่ย จากอันนี้มาอันนี้กับอันนี้ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยต่างกันเนาะ เนี่ยสองอันนี้นะคะ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายเลยนะคะ ข้ามเนาะ ข้ามข้าม อันนี้มาอันนี้เนี่ย สังเกตไหมคะว่ามันเท่าเดิมเลยเนาะ อันนี้เนี่ยลดไหมคะ ลดนิดนึงเนาะ แสดงว่า อ่ะ ไม่ได้แล้ว ถ้าดูรวมๆเนี่ย แบบ non insulated เนี่ย rate of change เนี่ยมากกว่า แต่ถ้าเขาบอกว่าทุก in every 10 minute interval เนี่ย แสดงว่าไม่ได้แหละ เพราะว่าอย่างอันสุดท้ายเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยไม่ได้ลดเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยเท่าเดิมเนาะ อันนี้เนี่ยลด แสดงว่าไม่ใช่แหละ statement นี้ก็ผิดนะคะ ถ้าดูแบบไม่ละเอียดเนี่ยก็จะถูกนะคะ แต่ถ้าดูแบบละเอียดเนี่ย ก็ผิดเช่นกันเนาะ Get นะ มาดูข้อ C cat ต่อนะคะว่าจะได้ไหม เขาบอกว่า in the intervals from 0 to 10 minutes and from 10 to 20 minutes, the rate of change of temperature of the insulated sample are of greater magnitude. อ่ะ ก็คือเขาบอกว่าในนาทีที่0ถึง10 กับ 10ถึง20 เนี่ย แบบ insulate rate of change นะคะ ของแบบ insulate เนี่ย greater ก็คือมี rate of change มากกว่านั่นเอง ส่วน whereas นะคะ ในขณะที่นาทีที่ 40ถึง50 กับ 50ถึง60 rate of change of temperature นะคะ ของ insulated เนี่ย greater เนาะ อ่ะ มาดูกัน แสดงว่าอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าแบบในนาทีที่0ถึง10 กับ 10ถึง20 เนี่ย แบบสี่เหลี่ยมนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ลดเยอะกว่าเนาะ ส่วนแบบที่ 40ถึง50 กับ 50ถึง60 แบบอันเนี้ยมี rate ในการลดมากกว่าแบบจุดกลมๆ อ่ะ มาดูกัน อ่ะ อันแรกนะคะแบบ0ถึง10เนาะ ก็คือช่องแรกกับ10ถึง20 ก็คือช่อง 2 เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมีอัตราการลดมากกว่าวงกลม เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะข้อเนี้ยทุกคน ที่จริงข้อนี้ไม่เสียเวลาได้เลยค่ะ อ่านแค่นี้ปุ๊บโอเค รู้แล้วว่า ถูกใช่ไหม ถูกใช่ไหมคะ ถูกใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้เนี่ยผิดไปเลยนะคะ เห็นก็รู้แล้วนะว่าสลับกันเนาะ อันนี้เนี่ยลดเยอะกว่าอีกนะคะ ส่วนนาทีที่ 40ถึง50 กับ 50ถึง60 เนี่ยก็คือ 2 ช่องสุดท้ายเนาะเขาบอกว่าวงกลมเนี่ยลดเยอะกว่านะ มี greater rate of change นะ ก็คือมีการลดลงเนี่ยที่มากกว่า ซึ่งโอ้โห นอนมาเลยค่ะ นอนมาเลยค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ ผิดแน่นอนเนาะ ข้อนี้นี่มั่วนะคะ ข้อ C cat ผิดทั้งแบบสีชมพูสีม่วงเลยนะ ผิดทั้งคู่เลยนะ ส่วนข้อ D dog นะคะเขาบอกว่า0ถึง10 กับ 10ถึง20 นะคะ rate of change โอเค อ่ะ กลายเป็น non insulate แล้วนะ is greater เนาะ ส่วน 40ถึง50 กับ 50ถึง60 นะคะ rate of change แบบ insulate greater โอเค เหมือนจะตรงข้ามกันใช่ไหมคะทุกคน ลองสังเกต ตรงข้ามกันใช่ไหมแสดงว่าข้อนี้เนี่ย มีสิทธิ์ถูกเยอะมากเลยเนาะ เพราะเมื่อกี้เราดูแล้วว่า อันเนี้ยข้อมูลที่ถูกต้องมันก็ตรงข้ามกับ 2 อันนี้เนาะ แสดงว่ามา ที่จริงก็เหลือ choice เดียวแล้วนะคะ ข้อนี้เนี่ยเช็คคร่าวๆ ถ้าถูกก็ใช่เลย เขาบอกว่า0ถึง10 กับ 10ถึง20 แบบจุดลดเยอะกว่า อ่ะ ถูกไหมถูกเนาะ ส่วน 50 40ถึง50 ใช่ไหมเอ่ย กับ 50ถึง60 เนาะ แบบสี่เหลี่ยมลดเยอะกว่า ถูกไหมคะ ถูกไหมเอ่ย อันนี้นะคะ กับอันนี้ อันไหนดูลดเยอะกว่าคะ แค่เส้นนี้กับเส้นนี้ แน่นอนว่าเป็นเส้นบนนะคะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด แหม พยายามหลอกเต็มที่นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนตอบได้แล้วนะว่าข้อนี้เนี่ยถูกต้องนะคะ D dog 27 ตอบ D dog ไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ 27 เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้
เปลี่ยนอันนี้ให้เป็น สมมติที่ให้สีเขียวมาทำไงก็ได้ให้ได้แสงสีขาว